ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ นำรถแอร์บัสขนาด 400 ลิตร และเจ้าหน้าที่ชุดเดินเท้า ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสภายในชุมชนสายลวดซอย 4 นายสมนึก เตรณานนท์ นายธนเสฏฐ์ อุดมวงศ์ยนต์ รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายกิติทัศน์ นันทรังสี นายกฤษณ์ เตรณานนท์ สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ และนายสมภพ บุรารักษ์ หัวหน้าฝ่ายปกครอง เทศบาลนครสมุทรปราการ นำรถประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ชุดเดินเท้า งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครสมุทรปราการ พร้อมเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ 16 ลิตร และรถแอร์บัสขนาด 400 ลิตร ลงพื้นที่ชุมชนสายลวดซอย 4 ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ตามเส้นทางหลักและตามแนวรั้วบ้านเรือนประชาชน เพื่อเป็นการสกัดและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้ครอบคลุม โดยมีป้าทองใบประธานชุมชนให้การต้อนรับ โดยได้รับการสนับสนุนจากนายชนสวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และนางประภาพร อัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ
ให้กับทุกท่านในขณะนี้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด